กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งกับช่อง JB Gamer วันนี้เราจะมาเล่นตัวอย่าง The Flash นะครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบตาย ตัว The Flash เนี่ยผมแนะนำให้อัพ2นำนะ เฮ้ย โอ้โห ทีมเขาดุจังอะ โอเค ได้2ละ เฮ้ย เจ็บอยู่นะเนี่ย เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ครึ่งหลอด อ๋อ ตาย เฮ้ย เฮ้ย โดนใบ โอ้โห โอ้ย เกือบแห้งว่ะ เล่นเมดเหมือนเดิมนะครับ แนะนำให้เดินไปเติมเลนมังกรใหญ่เป็นหลักเนาะ
Okay.
แต่ตอนนี้ป่าเขาน่าจะฟาร์มเสร็จแล้วนะ บอกเพื่อนถอยดีกว่าป่ะ เดินไม่พร้อม ชิบหายแล้ว เฮ้ย เพนเขาใส่สุดนะ นาครอสเราน่าจะฆ่าได้นะ เฮ้ย เพื่อนต้องได้ป่ะ เอ้ย สวย เฮ้ย บนจะตายแล้ว บนจะตายแล้ว เพื่อน โอ้โห ถ้านาครอสมานี่ได้นะเมื่อกี้ มันจะตายแล้ว เสียดาย เฮ้ย เอาจริงเหรอ โอ้โห เมื่อกี้ ถ้าไปบนผมว่าคุ้มกว่านะเมื่อกี้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่ โอ้ เรียบร้อย โดนฟินิกซ์ป่วนแล้วตอนนี้ กลับบ้านเถอะเพื่อน ชิ้นต่อไปเราเอาเป็นรองเท้ามาก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่ง เฮ้ย โอ้โห โดนป่วนปลายยับเลยว่ะ ไม่โดนว่ะอย่างนี้เราต่อเลือดแครี่เลยนะครับ เฮ้ยโดนนะเนี่ย เฮ้ยไม่โดน โอเค เพนอยู่นี่เห็นเพนแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้รอด ถ้าเรากระโดดไปนะจะโดนจับนะ เราใจเย็นก่อนนะครับ <laughs> ก็น่าจะเดินไปเอามังกรนะ เดี๋ยวมังกรจะตายแล้ว เฮ้ยตายแล้วเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยมีใครอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ เพน อะไรล่ะเพื่อน ศึกของเมดวะ เอ้ยโหสวย โอ้โหผมกันได้ไหมเนี่ย หนีออกมา โอ้โห ไม่ไหววะ อย่างที่บอกนะครับฟินิกซ์เป็นฮีโร่ต้นเกมนะถ้าต้นเกมเขาเกิดนี่ เราจะเล่นยากแล้ว ผมดูนาคอสเราเล่นเหมือนยังไม่ค่อยเป็นนะ แต่น่าจะได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยโดนจับโอ้โหสวยละ เฮ้ยนาคอสเราจะตายอีกแล้ว เฮ้ยสลิมตายแน่ ไม่ใช่ใคร แต่ก็น่าจะตายนะเฮ้ยเสร็จเราอยู่แล้ว
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เรามาสวยนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยว เราจะเข้าต้องให้อารัมจับก่อนนะไม่งั้นเราตายฟรีแน่เลย
Okay.
เฮ้ยกลางโอ้โห ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ เฮ้ยไม่ตาย โอ้โหกลางเรียบร้อยกลางแตกว่ะ โอ้ไม่คุ้มนะครับจังหวะนี้ เสียกลางเลย บนไม่ได้แน่เลย ได้บนเปล่า ผมว่าต้องกดฟินิกหน่อยวะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเล่นง่ายเกิน เข้าไปเลย โอ้โหตายไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเล่นง่ายไปนะ เพื่อนเราต้องได้ล่างแล้วโอเคได้อยู่ ได้ปะวะ อ้าวโอ้โหเรียบร้อย หยาบละ ถอยเถอะเพื่อนถอยเถอะ เกมนี้เป็นอารัมเราออกเป็นตัดเลือดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะออกไม่ทันนะ
Okay.
ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย จับดิเพื่อน เพื่อนไม่จับอ่ะ มันจะเอาใช่ไหมเนี่ย คือเราจะเอาใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ผมว่าเราต้องกดมันหน่อยวะเดี๋ยวมันจะเกิด อ้าวไม่กลับบ้านอย่างนี้ตายแน่นอน โอเค เดี๋ยวฟ้าเขาเกิดนะครับเดี๋ยวเรามา เพน ตัวของโนแฟตเพื่อนๆเห็นเลขข้างล่างหรือเปล่าครับ เอ้ย ได้อยู่นะเนี่ย10แล้วนะ10แล้ว โอเค เข้าไปเลยปั๊บเราตีก่อน เห็นไหมครับ เราฟิกเกอร์เข้าไปเลย โอเค เพื่อนเราได้ปะนะเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยเพนไม่เอาเราอะ เดี๋ยวเราตีป้อมบนเลยนะครับ เพนมาเราหนีก่อนนะ เดี๋ยวถ้าโดนใบเดี๋ยวจะยาก ว่าเราไม่มีอันติด้วย โอเคเพื่อนเราได้บัฟฟันเรือเนี่ย ฟินิกเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับ ถ้าต้นเกมเขาเกิด เราจะเล่นยากนะ เราพยายามยื้อไฟไว้ ตอนนี้มาหลอดแล้วน่าจะยืนได้แล้ว อยากเปิดว่ะ ติดเข้าไปเลย เฮ้ย ตายเฉย ตีป้อมเลยนะครับ ไอตัวสายฟ้านี่ตีป้อมได้นะครับ ตีป้อมแรงด้วย โอเค ได้ป้อมแล้ว เฮ้ย เทลน่าจะตายนะเนี่ย ต่อให้ตายก็ไม่รอด ไม่รอดอยู่แล้ว ถ้าผมมีอันติเนี่ยผมเข้าแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ถอยไปก่อน เฮ้ย อันติมาแล้วปะ เดี๋ยวเราดักไม่ให้เขาไปกันป้อมบนนะ โอ้เขาไปแล้ววะ เฮ้ย โอ้โห ต่อยหมัดทิ้งอีก มาคอสไปตีป้อมเพื่อน เฮ้ย ชนะได้นะเนี่ย ชนะแล้วเนี่ย โอ้ เรียบร้อย GG นะครับเกมนี้ 4 ดาวแล้ว มาลอดได้ MVP ป่ะ เราไม่ตายสักตัวเลย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ